โหดจริง เอ้าเป็นพ่อทำไมกูไม่
เหงา อุ้ยท่านพ่อ
ช่วยด้วย
ออกมาได้อ่ะ
อ้าวจู่ๆเจ้าพ่อก็ตายเฉย
คุณคุณ คุณกาดคุณกาดดูนี่นะ
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูนี่นะ
หยิบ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  กลับแล้วกลับ
กายมันดูหวาดกลัวมากเลยเมื่อกี้
อย่านะเว้ย
เป็นไงบ้างพ่อ
เยอะ
ใจเย็น
ใจเย็นเราเพิ่งออกมาเองเรายังไม่หยิบอะไรเลย
Gotcha, bitch. Gotcha, bitch.
ให้เราก็อุตส่าห์เก็บเงียบไว้ยังไม่เปิดอะถู
มันคือสำเนียงอหย่างค่ะมันต่อย
Gotcha, bitch.
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
คิดถึงพ่อ
นึกถึงแชมเบอร์แฮทได้ไหมคิดถึงแชมเบอร์แฮทได้ไหม
แล้วก็อายา
มาคิดถึงพ่อได้ไหมคิดถึงแชมเบอร์ได้ไหม
พี่ผมจะบอกเทคนิค
เฮ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
no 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 no
ของหายเหรอ
ยิงอีก
อุ้ย
อุ้ย สวัสดีครับคุณตำรวจ
Hey yo, what the fuck? Gotcha, bitch.
ไปทำอะไรให้คุณเคนมาฮะกี่อย่างแล้วเนี่ยวันนี้
จะเป็นจะดูมาอยู่เมื่อกี้
กุสครับ
The cell doors have been opened.
เฮ้ยอยากคืน
แม่มา
ไม่นะสงบสติตัวเองไว้ตัวฉัน
เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จุ๊จุ๊ ผมเอา
โอ้ สายตาขยะ เอาล่ะพวกเราไปกันเถอะสหาย ไปกันเถอะสหาย Let's go
ไปด้วยครับผมเราต้องไปด้วยกันหลายๆคน
จากนั้นก็โดนระเบิดลงที่
เราสองคน
Hello there.
รอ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 ตำรวจตาย แล้วคุณมาสิงโจ้
คุณเมเปิล
ใครฆ่าผม
ขอน้ำผมไม่คำขอได้ไหม
ตอนแรกว่าจะเอาปืนยิงแล้วแต่แบบคุณแจ็คคุณแจ็คปิงเยอะเอาพี่แทงในกระหันอย่าไม่ตายอีก
ตำรวจมันสูตรกับผม
ได้เวลาทำงานแล้ว
เจอเป็นโจรจิงโจ้เอาปืนหาย
เล่นพนันกันมาไงเลยติดคุกไง
ขึ้นไง
I'm dead.
ไม่นะ
ค่ะ ลูกซองพี่เต้ถือลูกซองเหรอ
ใช่ลูกซองใช่ที่จริงไม่ได้ถือลูกซองหรอกถือบาซูก้า ยิงตำรวจคนนี้กัน
แม่งแหลกเดินไม่ได้
หมดหมดเลือด
แม่งแหลก
ขาสวยอะนายขาสวยคนอื่นเห็นกันแล้ว
คุณผมกระโดดคือผมแหลกเว้ยผมกระโดดปุ๊บแม่งร่วงลงมาผมว่าชิบหายทำไงดีกระโดดขึ้นไปอีกทีหนึ่งแม่งเดิน ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
เจ๋ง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 
มีเดี๋ยวความ บังเออ ตาเจ็บหน้า
เฮ้ยทุกคนคนจีนเป็นจูนะผมยังไม่เห็นเขาเปลี่ยนเลยนะ
เราคนนั่งอยู่ที่นี่ไปสักพัก
ใครดอยปืนอ๋อปืนชนขอบ
Oh hell no!
จ้วงไหวไม่ไหว
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับตำรวจตายแล้วสามคนสุดยอด โจรยังไม่เป็นไรสักนิดเลยตำรวจตายหมดเลย ผมเดินผ่านเขาแล้วมันมีดีเลย์ประมาณวิหนึ่งก่อนผมตายอะ
แต่เมื่อกี้ผมก็ถือมีดแล้วตะโกนไปได้แหละคุกนี้เป็นของเรา
ใครไปยิงบอลซูก้าใส่อุกเววะ
ใครไปบ้างวะเมื่อกี้สองคน
อ๋อ
ไปทีนึง
แล้วนะ
ไม่รู้
อาจารย์แบบไม่ใช้วิชากังฟูแล้ว
พี่บอก
อ้าว
จ้องทะลุกำแพงนะ ไม่ เฮ้ยเจ้
เฮียมันมีมีด
ว่าฉันไม่ได้ชื่อแดง
ใครใครใช้มีดอะไอ้เสียงมีดนั่นไง โดนโดนโดนใครแทงตายวะ
ตายหลายรอบจัด
ฮีโร่ฮีโร่เป็นตัวหลอก
คนโลกเลยอะ
อ๋อคือเรียบร้อยแล้ว
ไปที่ไม่เจอชัดจะเสียโลก
โอเคโอเค
ตำรวจมาอยู่เนี่ย
อะไรนะฮะ
ไปไปก่อนแล้วนะ
แล้วเหรอวะเนี่ย พ่อหนุ่มวิ่งเร็ว ปืนลูก
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่เลย
ไอ้ยาพ่อหนุ่มเอาไหม พ่อหนุ่มเอาไหม
เฮ้ยใครเอาไหม
ผม
มา
I'm dead.
สิเจ๊ง
ไป
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเขาเข้าไปปีเลย คุณก็อยากไกลเกือบ
เดี๋ยวว่าหนุ่ม
เตะกันไปโอ้
เกือบตาย
อ้าว
มีดผมหาย
จริงเหรอ
ยังวูวู
เอาปืนไหม
วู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 
ตำรวจมีไม้กวาด
นั่นไงไม้กวาดจริงด้วย
ลมมา
ตำรวจอยากได้ไม้กวาด
ไปยิงอยู่ด้านขวา
อยากได้ไม้กวาด
ตอนนั้น ว่าไงพี่กระจู รอรีโหลด
Alert! A prisoner has
ก็คอยยิงกดอะข้างล่างแบบ
ไม่โหดเกิน
ก็แยกกันไปไงแยกกันไป
ทำไมไม่กวาดไม้กวาดติดมือ
ในหนึ่งคนในหนึ่งไม้กวาดมันติดมือ
จริงจริงปัดกระสุนได้หรือเปล่า
ทำไมต้องแกล้ง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยชิว bro เอ้ยชิว bro อย่านะเว้ยกูจิ้มด้วย
ลุยไหมเจ้ากวาง ลุยเลยไหม
พี่ทำแล้วเปล่าเนี่ยไม่คนรู้แล้ว
จะลุยกันซะแล้ว
ปกติ
บังกระสุนบังกระสุน
ไปเลยไหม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 ไปเปิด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 
นี่มันโอพีสมัดเลย
สุดยอดมากอย่างโก
ใช้เทคนิคสองอย่าง ใช้กล้องยิงแล้วก็อย่างนึงก็คือผ่านผ่านในด้าน scope เอาด้าน scope มันจะยิงง่าย
อุ้ยบาสุก้าเอาเมื่อกี้ตายหมู่กันหมดเลยเหรอ
จริงหมดเลย
ของใหญ่
โดนบาซูก้า
ไม่โกงแล้วไม่กวาด
ไม่กวาดไม่กวาด
กวาดมันกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่เพิ่งแต่นึกว่านึกว่ายิงไปแล้วไงประเด็นน่ะไม่กวาดไอ้ไม่ให้บาซูก้า
จริงหนุ่มนึกว่าบาซูก้าโดนใช้ไปแล้ว
อ๋อ พี่ชาย
ไม่มีอะไรเลยห้อง
โอเทโลอย่างนั้นหรือ
ไม่ไม่ไม่
ผมกำลังเล่นกับเขาอยู่
ไม่นะ
ฆ่าเมเปิลทำไม
ไม่นะ
ของดี
ตำรวจเขาไม่ไม่คิดจะฆ่า
แขน อ๋อแขนซ้าย
เป็นอะไร
มีแทงข้างหลัง
ทำไมผมฟันคนเอาเตอร์ไม่โดนเลยอะสามรอบเลยอะ
คนนี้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 
ดีเลยการยิงเหรอไม่เป็นไรคุณแจ็คไม่เป็นไร
ผมที่พยายามวิ่งเข้าไปฟันคนเอาเตอร์แต่ไม่โดนสักรอบเลยอะ วิ่งวิ่งยัดอะวิ่งยัดฟันไม่โดนอะ โอ้โดนพุงพกคู่สวนอะโอ้วิ่งยัดแม่งไม่โดน อย่างเซ็ง มีดสั้น
มีด ใช่มีดมันสั้นมันต้องเป็นมีดมาเชเต้เนาะยาว
อืมหน้าหน้าไม่จุ่มฟันไม่โดน
ผมลืมบอกอย่างเนี้ย มีดเวลากดมันจะควงใช่ไหมเวลาควงมันกันกระสุนได้นะแต่มันแค่มันจะเล็กหน่อย
อ๋อแล้วผมตีซ้ายย้ำ
ควงไปเนี่ย นั่นแหละ
ถือว่ายืดเวลาตาย
กำลังคุยกับนักโทษอยู่เลยตอนแทงข้างหลังค่ะ
ラブラブ。